ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระสมเด็จวัดระฆังวังหน้านะครับเอามาลงให้ เอฟ ซี ได้ประดับรับชมนะครับ พระนี้เป็นพระไม่ได้ตัดปีกนะครับเป็นพระ สมเด็จระฆังวังหน้าครับปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับ สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับเพราะว่าด้านหลังมี ตาหลังราชกรนะครับเห็นไหมครับ สวยงามครับสวยงามมากครับเห็นไหมครับ สวยงามครับนะครับได้ได้ลงรักไว้นะครับได้ลงรัก ลงรักแล้วทาทองด้วยนะครับ ลงรักแล้วทาทองนะครับแปะทองด้วยครับทองเหี่ยวย่นหมดแล้วครับเห็นไหมครับพานนี้ไม่ตัดปีกนะครับไม่ตัดปีกนะครับองค์นี้ ได้รางวัลที่หนึ่งครับคือประกวดมาได้ที่หนึ่งนะครับ ประกวดมาได้รางวัลที่หนึ่งนะครับได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็ได้ไปชิงถ้วย เกียรติยศของพลเอกพิจิตร กุลวณิชองคมนตรีรัชกาลที่เก้าครับที่สถาบันพระเครื่องไทยของอาจารย์สุรพลศาลไม้สักณห้องสแตมทอง หอประชุมไปรษณีย์ไทยถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพเมื่อวันที่สี่มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานะครับคือได้รางวัลที่หนึ่งครับเป็นพระ สมเด็จวัดระฆังวังหน้านะครับนะครับ สมเด็จระฆังวังหน้านะครับแล้วก็ ผู้ ออกแบบนะครับคือ ออกแบบเป็นผู้ควบคุมออกแบบพระสมเด็จพระพิมพ์วังหน้าหรือพระพระพิมพ์วังหลวงนะครับหรือพระพิมพ์สมเด็จระฆังนะครับก็คือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าลดาวัลย์กรมหมื่นภูมินทร์ภักดีนะครับท่านเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับเป็นผู้ดูแลควบคุมการออกแบบของช่างหลวงสิบหมู่นะครับคือมีช่างหลวงสิทธิ์หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์นะครับนะครับ เป็นผู้ออกแบบเบื้องหลัง ที่เป็นพระที่ออกมาและได้สวยงามนะครับสวยงามมากนะครับนะครับนี่ครับ พระนี้ก็ สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับเห็นไหมครับมีตาหลังราชกรนะครับสวยงามมากครับเห็นไหมครับสวยงามนะครับถึงในรางวัลที่หนึ่งนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่แปลกฮือฮาครับผมเอาไปวาง ไปส่งนะครับ ผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์เขาตรวจครับว่าสวยงามมากเป็นพิมพ์เป็นพระที่สวยงามมากนะครับนะครับนะครับ แล้วก็ส่งไปนะครับมีให้ ให้ พี่ที่นับถือนะครับให้เข้าไปเข้าให้ไปก็ส่งได้รางวัลที่หนึ่งเหมือนกันครับนะครับรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันนั่นนั่นหลังหลังชินบัญชรนะครับได้นั่นนั่นคือได้ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับนี่ก็หลังราชกรก็ได้ที่หนึ่งนะครับนะครับ สวยงามมากครับ นะครับเดี๋ยวผมลงขยายให้ดูนะครับ พระนี้สร้างใน วาระสำคัญพิธีใหญ่นะครับสร้างสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ พระนี้สร้างสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับไม่ใช่สองสี่ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าศูนย์แปดนะครับอันนี้พิธีใหญ่สองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับเป็นพิธีใหญ่ ปิดทองนะครับเป็นทรงพิมพ์นี้พิมพ์พระองค์นี้พิมพ์นี้ก็เป็นภาพพิมพ์ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับเรียกว่าพระพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับพิมพ์ใหญ่สุโขทัยสวยงามครับนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายให้ลงอีกนะครับเอาลงไม่อีกนะครับ ครับสวยงามมากครับดูครับตรงหน้าพระพักตร์ครับมีทองครับเห็นไหมครับผมขยายให้ดูนะครับทองสวยมากครับเห็นไหมครับหน้าพระพักตร์นี่สวยงามครับดูทองครับเขาใช้ทองเป็นก้อนนะครับ ติดไว้สวยงามครับใช้ติดด้วยกาวนะครับกาวอะไรก็ไม่รู้ครับกาวโบราณนี่สวยงามมากครับดูครับ สวยมากครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะเอาลงขยายให้ดูนะครับดูดูทองที่เขาแปะนะครับ ดูแทงทองที่เขาแปะนะครับดูครับ ครับนี่ยังเราไม่ขยายนะครับเราดูคร่าวๆให้ดูนะครับเราซูมดูคร่าวๆนะครับ <coughs> นี่ครับดูครับ ก็มีคราบน้ำกาวอยู่แต่กาวนี่เขาคือใช้ไฟส่องเข้าไปเขาจะท้อนขึ้นมาครับเป็นเหลือบๆขึ้นมาครับเห็นชัดเจนนะครับ นะครับสวยงามครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ นี่ครับ พระนี่เขาลงรักนะครับลงรักปิดทองนะครับ โอ้มีมีมีทองนะครับ ทองทองท้องปลาไหลนะครับ สวยงามครับ เขามาติดตรงนี้เม็ดหนึ่งได้ยังไงไม่รู้ครับ มีเม็ดเดียวครับ โอ้เขาหลุดมาครับหลุดมาจากตรงไหนไม่รู้ครับเนี่ยเป็นทองคำนะครับ นะครับ ติดมาโอ้อาจจะอาจจะอยู่แถวๆนี้ครับทองคำแท้ๆนะครับ เราต้องเอาไว้ตรงไหนครับ โอ้เป็นเม็ดเล็กๆครับนี่ครับเขาหลุดมาครับเป็นทองคำแท้ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเอาที่ นี่ครับ นี่ครับเขาจะหลุดมาจากตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ อาจจะอยู่ในนี้นะครับหลุดมาแถวๆนี้นะครับ เราก็ดูไม่ออกว่าหลุดตรงไหนครับเอาไว้ที่เดิมนะครับ นะครับ สวยงามครับ นี่ครับหลุดมาครับ เม็ดตรงไหนครับหลุดออกมาครับ แต่ก็ครบอยู่นะครับ ดูแล้วว่าครบอยู่นะ ครบอยู่ อาจจะติดองค์อื่นมานะครับ เพราะนั้นเราส่งส่งประกวดหลายองค์นะครับ อ๋อติดหัวไหล่ด้านนี้ เป็นหัวไหล่ด้านนี้หลุดนะครับ นะครับเจอแล้วครับหัวไหล่ด้านนี้ด้านซ้ายมือครับ นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ สวยครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ ครับนี่เราลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ นะครับ ว่าเนื้อ พระเป็นลักษณะไหนครับนะครับเราขยายดูนะครับ อ๋อสวยครับเห็นไหมครับ มีเม็ดเขียวเม็ดแดงนะครับดูครับ แปะทองนะครับลงรักปิดทอง ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพระยุคของ เป็นพิธีใหญ่ครับสร้างวังหน้านะครับพิธีใหญ่นะครับ โอ้แคลไซต์เยอะมากครับ แคลไซต์เป็นฟิล์มขึ้นมาเลยครับ ดูทองครับเราดูตรงทองครับ เนี่ยดูทองจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ดี เอ็น เอ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับถ้าของเก่าโบราณอายุมากกว่าห้าสิบปีทองลักษณะนี้ครับคือเขาจะขึ้นมากับแคลไซต์ขึ้นมากับมวลสารขับขึ้นมาขับออกมาจากเนื้อพระนะครับแล้วก็จะผสมผสานเป็นเนื้อเดียวกันนะครับคือคือแคลไซต์ปกคลุมพระ ทองก็เหี่ยวหดย่นยับย่นไปหมดนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่คือวิธีดูของของเก่าโบราณครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะครับ คือเราจะให้ดูนี่คือลักษณะอย่างนี้ถ้าเป็นทองนะครับถ้าเป็นแผ่นยังติดแบนๆเสมอเรียบมันคือนั่นคือของที่ทำขึ้นมาใหม่ครับเป็นของที่ทำขึ้นมาใหม่ แต่ของโบราณจะเป็นลักษณะนี้ครับก็คือเหี่ยวหดแล้วก็มีแคลไซต์นะครับแคลไซต์ก็ปกคลุมเต็มไปหมดนะครับอันนี้คือแคลไซต์ขาวๆพวกนี้คือแคลไซต์หมดแล้วครับเนี่ยครับปกคลุมพวกทองครับเนี่ยคือขาวๆเขาเดินด้านบนเป็นเป็นพังผืดข้างบนเนี่ยเป็นฟิล์มข้างบนนะคือคุมควบคุมอีกชั้นหนึ่งนะครับแคลไซต์นะครับคุมทีหนึ่งแล้วก็พวกทองคำพวกนี้เป็นแผ่นเขาก็เหี่ยวหดย่นนะครับเพราะมีการดึงหดเหี่ยวดึงกันไปดึงกันมานะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับนี่คือหลักธรรมชาติวิธีดูของเก่าโบราณนะครับนะครับ นี่คือวิธีดูของเก่าโบราณเนี่ยลักษณะเนี่ยลักษณะนี้ครับเห็นไหมครับเขาก็จะกระจายหายไปหมดนะครับคือดึงเหี่ยวแคลไซต์ขึ้นงอกขึ้นมาครับมีหลายลักษณะมีหลายสีหลายเฉดนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับจะเป็นสีเดียวไม่ได้นะครับเพราะของเพราะพระเขามีส่วนผสมหลายอย่างนะครับเขาจะขึ้นมาเพราะขับผิวมาเหมือนขี้ไคลแล้วครับขับออกมาก็มีหลายแบบแล้วครับนะครับดูแคลไซต์ขาวขาวพวกนี้คือแคลไซต์นะครับงอกขึ้นมาทับถมขึ้นมานะครับ นี่ครับลักษณะอย่างนี้นะครับนี่คือพวกแคลไซต์นะครับแคลไซต์นะครับ จะได้เข้าใจนะครับบางทีบางท่านยังดูของเก่ายังไม่ได้นะครับก็คือเราจะบอกบอกวิธีดูนะครับอันนี้เราบอกวิธีดูนะครับเผื่อท่านรับไปรับรับฟังรับไปรับไปดูไปพิจารณานะครับท่าน เพราะว่าเราพระเราปรากฏข้างในก็ได้ที่หนึ่งนะครับเห็นไหมครับนี่คือแคลไซต์นะครับเนี่ยเขางอกขึ้นมางอกขึ้นมาจนจับตัวเป็นก้อนนะครับแล้วก็มีหลากหลายลักษณะหลายรูปแบบแล้วก็จะเงาขาวนะครับอันนี้เรียกบางท่านเรียกที่นี่คือของศักดิ์สิทธิ์นะครับคือเป็นเม็ดพระธาตุอะไรแล้วแต่เรียกกันนะครับคือพวกนี้แคลไซต์หลักวิชา นะครับเขาเรียกกันนะครับนี่คือแคลไซต์นะครับแคลไซต์นะครับดูภาพรวมนะครับ นะครับ นี่ครับทองละเอียดผงเป็นผงหมดเลยครับนี่ครับ นี่ครับ นี่คือหลักธรรมชาติวิธีดูของเก่าโบราณนะครับ นะครับ นี่ครับลักษณะอย่างนี้ครับนี่คือด้านหลังนะครับด้านหน้าเราดูแค่เพราะว่าเขามีแผ่นทองมีเม็ดทองติดเยอะครับเรามาดูเนื้อเนื้อด้านหลังนะครับ สีแดงๆเนี่ยเกิดอะไรจากอะไรครับ พระนี้ก็คือผู้ใดที่อยากได้มาร่วมสร้างพิพันธ์ครับก็คือติดต่อเข้ามาครับหรือมาที่บ้านหอศิลป์ที่ ที่ที่สร้างพิพันธ์นะครับก็คือก็มาดูนะครับคือผ้าที่ประกวดได้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วได้ที่เป็นผ้าแท้มีได้ใบรับรองใบรับรองงานประกวดนะครับ นะครับคือเราก็จะให้แบ่งปันมาร่วมสร้างพิพันธ์นะครับซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายครับซื้อ ซื้อกระเบื้องซื้อเสาซื้อเป็นชีตครับก็องค์ละ สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น ถ้ารางวัลที่หนึ่งเราก็ให้องค์ละ หลักแสนครับแสนหนึ่งสองแสนนะครับแล้วอยู่ที่พิมพ์ผ้านะครับ คือ สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น ขึ้นไปครับวันที่ห้าที่สี่ที่สามที่สองที่หนึ่งนะครับแล้วก็พระที่ประกวดได้ละไม่ได้รางวัลที่หนึ่งก็คือพระพิมพ์เหมือนกันครับบางทีสวยกว่าสวยกว่ารางวัลที่หนึ่งอีกครับเพราะว่าเขาชนกันเขาชนกันครับคือบางทีผมไม่ผมไม่เข้าใจเรื่องการส่งพระผมก็ส่งพระพิมพ์เดียวกันครับสิบองค์ยี่สิบองค์นี่ครับคือเขาก็แข่งกันเองแข่งได้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วนอกนั้นเขาก็ไม่ได้รางวัลเขาก็เป็นพระแท้หมดนะครับนะครับผมส่งครั้งหนึ่งเขาจะคือผมไม่ได้คิดอะไรมากผมคิดว่าดูต้องการใบรับรองว่าเป็นพระแท้อย่างเดียวครับนะครับแล้วสรุปแล้วก็ส่งกี่ครั้งก็แท้ทั้งหมดนะครับแท้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มาแข่งกันเองเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับนะครับถ้าผู้ใดอยากได้ก็มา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 เลือกเอาครับแล้วก็มาร่วมสร้างถือว่ามาร่วมสร้างนะครับมาร่วมสร้างนะครับเราก็จะแบ่งแบ่งปันให้นะครับนะครับต้องมามามาดูเองครับมาดูเองครับนะครับองค์สองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นแสนนะครับมีถ้าวันที่หนึ่งเราก็ให้หลักแสนนะครับถ้ารางวัลที่ที่ ที่ที่ที่สี่ที่ห้าแล้วก็ห้าหมื่นสามหมื่นสองหมื่นลดหลั่นกันไปนะครับนะครับ นะครับเพื่อจะสร้างให้มันได้เสร็จครับเพราะชุดนี้อีกชุดนึงอีกเล็กล้านกว่าบาทครับชุดที่จะทำกำลังสร้างอยู่นี่ครับเราต้องการต้องการเงินล้านกว่าบาทแล้วก็จะรวบรวม ว่าต้องการพระสมเด็จครั้งที่เราประกวดมานะครับแล้ว แล้วก็มีใบรับรองทุกองค์นะครับทุกชุดนะครับคือพระสมมติว่าพระ พระชุดหนึ่งมีร้อยองค์นี่ครับเราก็จะสุ่มไปอย่างละองค์ละองค์ละองค์พิมพ์ละองค์ละองค์ละองค์นะครับเอาไปประกวดนะครับก็ว่าไปว่าต้องการว่าพระนี่แท้ไหมครับ เราต้องแท้หลายๆที่ครับแท้หลายๆอย่างแท้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์แล้วก็หลักธรรมชาติแบบนี้ครับแล้วก็ แล้วก็แท้ด้วยพุทธคุณนะครับ ตรวจสอบด้วยพุทธคุณนะครับ แล้วก็แท้ด้วยคนหมู่มากที่ไปประกวดกันคนเกือบร้อยกว่าคนนะครับ แล้วก็ส่งพระหลายๆพันองค์ แล้วก็ชิงกันนะครับนะครับ ว่าใครจะสวยกว่ากันแท้ไม่แท้นะครับ เราเพราะพระผมต้องการแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราทำเป็นพิพิธภัณฑ์ เราต้องมีใบรับรองมีคนหมู่มาก แท้คนหมู่มากนะครับ ไม่แท้อยู่คนเดียวนะครับ ไม่แท้คนไม่กี่คนนะครับนะครับ คือเรียกแท้สากลนะครับ แท้สากล เราคนมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ก็จะเห็นว่าโอ้ยมีทั้งใบรับรอง มีทั้งการตรวจสอบ มีทุกอย่างนะครับ ก็นี่นะครับ เราต้องการทำให้ท่านนะครับ เราก็สร้างพิพิธภัณฑ์ให้ท่าน พิพิธภัณฑ์ที่สร้างขึ้นก็หลาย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 ตังค์ครับนะครับ ลองมาเยี่ยมชมดูนะครับนะครับ ติดต่อมาได้ครับ ในใน YouTube มีเบอร์โทรอยู่นะครับ ติดต่อมาเลยครับ แล้วก็ ต้องแต่ติดต่อมาล่วงหน้านะครับ เพราะบางครั้งอาจจะไปดูงานไปทำงานไปเปิดร้านหลายๆอย่างครับ เพราะทำทั้งพิพิธภัณฑ์เปิดทั้งร้านทำมาทั้งบ้านหอศิลป์นะครับ ลองเข้ามาดูนะครับนะครับ ถ้าสนใจขอพระแท้ๆนะครับ พระที่มีการรับรองมีใบประกวดนะครับ นะครับ แล้วพระทีนี้ก็ถ้าถ้าเราสร้างพิพิธภัณฑ์เสร็จพระพระนี้ได้ได้มีการไปมีออกใบรับรองเป็นพิพิธภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ พระในในพิพิธภัณฑ์นี้ก็ถือว่าผู้ใดที่มีมีสะสมไว้หรือมีครอบครองไว้เหมือนกับพิพิธภัณฑ์ อนาคตข้างหน้าก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเรื่องประเมินราคานะครับ เพราะว่าของนี้เป็น นี่ครับเห็นไหมครับ อุ้ย ขอโทษครับ ครับ นี่ครับคือธรรมชาติเป็นลักษณะนี้ครับนะครับ จะดูแบบใน ดี เอ็น เอ นะก็เหมือนกันหมดครับ เพราะว่าก็จะมีแคลไซต์งอกขึ้นทับถมหมดแล้วครับ ครับ ลักษณะของพระสุริยคังเป็นลักษณะนี้ครับดูครับ นี่ครับ พวกทองพวกอะไรก็จะเป็นลักษณะนี้หมดครับ เพราะว่าเขาจะมีปกคลุมด้วยแคลไซต์ครับนะครับ เป็นธรรมชาติอยู่นะครับ เป็นธรรมชาติของพระสุริยคังนะครับ ครับ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ